สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดีๆ มีสาระมีความรู้กับรายการ IT มีสาระ บัตรคนจน เดือนธันวาคมนี้ รัฐโอนเงินให้อีก 2,100 บาท บัตรยังคงสามารถใช้งานได้ถึงเดือนมกราคม ได้ค่าอะไรบ้าง รายละเอียดแจ้งชัดเจนในคลิป ตัดสิทธิ์บัตรคนจนอีก 1 ล้านคน และนี่ก็เป็นรายละเอียดที่ผมจะนำเสนอให้กับทุกท่านที่ชอบข้อมูลข่าวสารเรื่องจริง ได้รับชมกันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน IT มีสาระ ถ้าท่านชอบข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ และนี่ก็เป็นหัวข้อประเด็นที่ผมจะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ เราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนหลังจากที่ท่านได้ลงบัตรทะเบียน หลังจากที่ท่านได้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่กันไปแล้วนั้น ตั้งแต่เดือนกันยาและเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ตอนนี้รัฐได้เปิดตรวจสอบข้อมูลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว และได้ตัดสิทธิ์ผู้ที่ลงทะเบียนและไม่ผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับกลุ่ม 1 ล้านคนที่ถูกตัดสิทธิ์นั้น เป็นกลุ่มที่ฟังดีๆครับ เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนวันไหนก็แล้วแต่นะครับผมไม่จำกัดว่าวันไหน แต่ประเด็นหลักที่โดนตัดสิทธิ์คือท่านไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลหลังจากลงทะเบียนนั่นคือข้อที่ 1 2 ท่านตรวจสอบแล้ว และขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับผมคือประเด็นหลักเลย เพราะบางคนนะครับผมจดทะเบียนสมรส แต่ไม่ได้นำข้อมูลของผู้ที่จดทะเบียนสมรสมาลงทะเบียนประกอบ ดังนั้นจึงขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ และอีกประเด็นหนึ่งท่านจดทะเบียนสมรสหรือไม่จดทะเบียนสมรสก็แล้วแต่ แต่ท่านมีบุตรนะครับ บุตรหมายความว่าอย่างไรครับ บุตรที่มีอายุต่ำกว่า 18 และท่านเป็นพ่อเป็นแม่ที่มีสูติบัตรลูกด้วยกัน อันนี้ก็คืออีกประเด็นหนึ่ง และท่านไม่ได้ลงชื่อลูกลงไป ท่านจะต้องลงทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นพ่อหรือจะเป็นแม่ ก็ต้องลงชื่อลูกลงไปด้วยนะครับผมก็2ประเด็นหลักๆนี้แหละ พอท่านไม่ได้ตรวจสอบ ท่านคิดว่าเมื่อก่อนนี้ท่านเคยมีแล้ว ไม่ต้องตรวจสอบยังไงก็ผ่าน หรือท่านอาจจะเผลอเลอไม่ได้ตรวจสอบ หรือท่านอาจจะตรวจสอบไม่เป็นก็แล้วแต่ จึงเป็นเหตุทำให้เวลาท่านตรวจสอบแล้วขึ้นว่า ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ท่านจึงไม่ได้ไปแก้ไขพอท่านไม่ได้ไปแก้ไข รัฐกำหนดให้แก้ไขวันสุดท้ายคือ17พฤศจิกายนที่ผ่านมาดังนั้นกลุ่มที่ไม่ได้ตรวจสอบหรือตรวจสอบแล้วและขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์แต่ไม่ได้ไปแก้ไขข้อมูลรายละเอียดดังนั้นรัฐจึงตัดสิทธิ์ออกไปประมาณ1ล้านคนแล้วนะครับที่เหลือขอแสดงความยินดีด้วยครับท่านได้ไปต่อแต่มีด่านที่2ครับด่านที่2ประมาณสิ้นเดือนธันวาคมขออภัยครับประมาณสิ้นเดือนมกราคมรัฐจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติด้านการเงินอีกครั้งหนึ่งและพอตรวจสอบแล้วทีนี้แหละครับของจริงเขาจะประกาศว่าท่านมีสิทธิ์ได้รับบัตรคนจนหรือเปล่านะครับผมถ้าได้รับก็เอาบัตรประชาชนไปอัปเดตข้อมูลใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนแทนบัตรคนจนเดิมนะครับขอแสดงความเสียใจล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนแล้วไม่ไปแก้ไขข้อมูลหรือแก้ไขข้อมูลไม่ทันนะครับผมโอเคครับและนั่นก็เป็นเรื่องจริงเรื่องที่1นะครับผมต่อไปนะครับผม คนที่มีบัตรคนจนเดิมอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าไอ้บัตรคนจนเนี่ยมันใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ไม่พูดถึงการลงใหม่นะ พูดถึงบัตรคนจนเดิมนี่แหละที่เรามีอยู่นี่แหละมันใช้ได้ถึงเมื่อไหร่เบื้องต้นนะครับผมตามข้อมูลที่ผมได้รับมาอย่างน้อยๆสุดก็ใช้ได้ถึงเดือนมกราคมครับผมและนะครับในเดือนธันวาคมวันที่1นี้รัฐก็ยังคงมีเงินที่โอนเข้าบัตรคนจนให้อีก 2,100 บาทซึ่ง 2,100 บาทบางคนบอกว่าไม่เคยได้มันได้อะไรนักหนามากมายขนาดนี้หรือท่านอาจจะบอกว่าบางคนบอกว่าเอ้ยมันไม่ได้หรอกแบบนั้นแบบนี้นะครับท่านมาฟังเรื่องจริงกันดีกว่าว่ารัฐให้อะไร วันที่1ธันวาคมนะครับสำหรับคนที่มีบัตรเดิมอยู่รัฐก็ยังคงให้ อยู่นะครับผมในเงิน 2,100 บาทเนี่ย6รายการซึ่งแต่ละรายการผมบอกก่อนนะว่าท่านจะใช้หรือไม่ใช้นั่นก็ถือว่ารัฐให้ไม่ใช่ว่าท่านไม่ใช้ท่านบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้ใช้ถือว่าไม่ได้ไม่ถูกต้องครับรัฐให้ท่านจะใช้หรือไม่ใช้นั่นถือว่าได้แล้วโอเคครับเรามาฟังกันเลยครับรายการที่1ของวันที่1ธันวาคม ได้แก่วงเงินขึ้นรถเมล์และรถไฟฟ้าซึ่งวงเงินนี้ท่านสามารถขึ้นรถเมล์และรถไฟฟ้าได้จำนวน500บาท ใน500บาทนี้ถ้าท่านใช้หมดก่อนหรือไม่ใช้เลยสิ้นเดือนรัฐจะมีการโอนคืนกลับเข้ากระทรวงการคลังแต่ถ้าใช้หมดก่อนท่านจะต้องเป็นผู้จ่ายเงินเพิ่มรายการที่2บัตรคนจน1ธันวาคม รัฐให้อีก500บาทเป็นวงเงินในส่วนขึ้นรถบขส.บขส.ที่ว่านี้คือรถบขส.เดินทางออกต่างจังหวัดต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพหรือ จากต่างจังหวัดไปต่างจังหวัดด้วยกันก็ได้ทั้งหมดนะครับผมแต่ฟังดีๆครับ ผมแนะนำให้ขึ้นของบขส. 99 ก่อนนะครับผมเพราะว่าเขาร่วมบริการแต่ถ้าเป็นของบริษัทเอกชนอื่นท่านจะต้องสอบถามกับเขาก่อนว่าเข้าร่วมกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับถ้าท่านใช้หมดก่อนหรือไม่ใช้เลยตอนสิ้นเดือนรัฐจะ โอนคืนกลับเข้ากระทรวงการคลังนะครับถ้าไม่ใช้เลยหรือใช้บ้างเหลือเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าใช้หมดก่อนท่านจะต้องเป็นผู้จ่ายเงินเพิ่มนะครับต่อไปรายการที่3ของบัตรคนจนวันที่1ธันวาคม รัฐมีการโอนเงินเข้าให้อีก500เป็นในส่วนของวงเงินขึ้นรถไฟที่ว่านี้คือรถไฟที่เดินทางออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพหรือต่างจังหวัดไปต่างจังหวัดด้วยกันนะครับผมไปไหนก็ได้ให้อีก500ถ้าท่านใช้หมดก่อนหรือใช้ไม่หมด ขออภัยนะครับผมพูดผิดนะตรงนี้เนาะถ้าท่านใช้ไม่หมดนะครับผมหรือไม่ใช้เลยแบบนี้เนาะทั้งรถเมล์รถไฟฟ้ารถไฟรถบขส.เนาะถ้าใช้ไม่หมด หรือไม่ใช้เลยตอนสิ้นเดือนรัฐจะโอนคืนกลับเข้ากระทรวงการคลังนะครับผมแต่ถ้าท่านใช้หมดก่อนตอนสิ้นเดือนท่านจะต้อง จ่ายเงินเพิ่มนะครับผมก็คือพอหมด500เอาง่ายๆถ้าหมด500เมื่อไหร่ท่านก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับผมประมาณนี้เนาะ3รายการก็ 1,500 เข้าไปแล้ว รายการที่4ของบัตรคนจนเป็นวงเงินส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มซึ่งท่านสามารถนำถังก๊าซหุงต้มที่ท่านมีอยู่ไปซื้อหรือเปลี่ยนถังได้ตามร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนดโดยหลักการคือสมมติก๊าซ400ท่านได้รับส่วนลดจากรัฐไป100เขาจะเก็บเงินท่านเพียงแค่300บาทเท่านั้นแบบนี้นะครับผมให้รีบไปใช้เลยนะ1คนนะครับต่อ3เดือนต่อ100นะครับผมรายการที่4รายการที่5ของบัตรคนจนใครที่เคยได้รับเดือนละ200บาทอยู่1ธันวาคม รัฐก็ยังคงโอนให้อีก200บาทเหมือนเดิมทุกประการนะครับไว้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคและไว้ซื้อของตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งร้านค้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับรายการที่6ของบัตรคนจน1ธันวาคม วงเงิน ที่ได้รับอีกคือ300บาทเดิมที่กลุ่มนี้เคยได้รับปกติครับเหมือนกันเลยครับไว้ใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคไว้ซื้อตามร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับผมและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและร้านที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับผมและการทั้งหมดนะครับ ของบัตรคนจนขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า500ขึ้นรถบขส.500ขึ้นรถไฟ500ขึ้น รถไฟเดินทางออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพอีก500ค่า ก๊าซหุงต้มหรือส่วนลดก๊าซหุงต้ม100เงินซื้อสินค้า200 300รวมเป็น 2,100 ตามกลุ่มตามเกณฑ์ที่ผมได้แจ้งไว้ในคลิปทั้งหมดนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องจริงที่ท่านควรจะรู้บางท่านนะครับผมรู้เรื่องไม่จริงมาว่าอันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้เราไม่เคยได้จริงๆรัฐให้แต่ท่านใช้หรือไม่ใช้นั่นเป็นสิ่งที่ท่านจะต้อง พิจารณาเอาเองนะครับผมไม่ใช่ว่ารัฐไม่ให้รัฐให้แต่ท่านไม่ใช้ท่านใช้หรือไม่ใช้มันก็เป็นส่วนที่ท่านต้องพิจารณาเอาเองไม่ใช่คนอื่นบอกว่าไม่ได้หรอกอย่างนั้นอย่างนี้โอเคครับผมทีนี้ท่านรู้แล้วนะครับว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไรอย่าลืมนะครับกดติดตาม IT มีสาระกดกระดิ่งการแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาดคลิปที่มีข้อมูลข่าวสารดีๆมีประโยชน์มีสาระมีความรู้และที่สำคัญที่สุดลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ